สามโคกเรดิโอ
หนังซอมบี้เป็นหนังที่กำลังได้รับความนิยมตั้งแต่ยุค 2000 เป็นต้นมา เวลาเราดูหนังซอมบี้แล้วมีเพื่อนมาทักว่า เฮ้ย เวลามีซอมบี้ระบาดแกจะไม่เป็นไรแน่นอน เพราะซอมบี้มันกินสมอง แล้วเราควรจะต้องรู้สึกโกรธไหม วันนี้ Starlord 4K กับรายการ The Spin-Off รายการที่จะสปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ จะพาไปสำรวจตำนานของซอมบี้ และชวนดูวิวัฒนาการของซอมบี้ในหนังกัน ลองมานั่งนึกกันดูว่าหนังซอมบี้เรื่องแรกที่เราเคยดูเป็นเรื่องอะไรกัน Zombieland World War Z Resident Evil Dawn of the Dead แต่หนังซอมบี้จริงๆเก่ากว่านั้นเยอะ ย้อนกลับไปปี 1968 Night of the Living Dead ได้เข้าฉาย กำกับโดยบิดาแห่งหนังซอมบี้ จอร์จ เอ โรเมโร ผู้กำกับหนังชาวอเมริกา เล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่ต้องการเอาตัวรอดผ่านค่ำคืนมรณะในหมู่บ้านที่ห่างไกลผู้คน ซึ่งกำลังถูกโจมตีจากสิ่งมีชีวิตปริศนา หนังเล่าเรื่องด้วยภาพขาวดำเพื่อประหยัดต้นทุน เนื่องจากเป็นหนังทุนต่ำจึงใช้ช็อกโกแลตเหลวแทนเลือด แต่ถึงกระนั้นเองหนังก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทำให้โรเมโรได้สร้างภาคต่อออกมาอีก 5 ภาค จบจนถึงวาระสุดท้ายของเขา หนังได้เป็นแรงบันดาลใจของตัวละครซอมบี้ให้กับหนัง หนังสือ เกม อีกนับร้อยนับพันตามมา แต่ Night of the Living Dead ไม่ใช่หนังเรื่องแรกที่มีซอมบี้ ย้อนกลับไปปี 1932 White Zombie ได้เข้าฉาย เล่าเรื่องราวของคู่หมั้นชายหญิงที่เดินทางไปแต่งงานที่ประเทศเฮติ ก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งที่แอบชอบผู้หญิงคนนั้น ได้ตัดสินใจใช้มนต์ดำเสกเธอให้กลายเป็นซอมบี้ เพื่อที่เธอจะได้เปลี่ยนใจมารักเขา แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นไปดังคาด มาถึงตรงนี้อาจสงสัยว่าทำไมต้องเลือก location เป็นประเทศเฮติ เลือกประเทศอื่นก็ได้ไม่ใช่เหรอ นั่นแหละคือประเด็น ตำนานดั้งเดิมของซอมบี้มาจากประเทศเฮติ โดยหมายถึงซากศพที่ถูกทำให้มีชีวิตด้วยคุณไสยหรือมนต์ดำ โดยหมอผีของลัทธิวูดูที่เรียกว่าบอกอ เป็นผู้เสกซอมบี้ขึ้นมาเพื่อเป็นทาสรับใช้ให้แก่ตัวเอง ซอมบี้เหล่านี้จะไร้อิสรภาพ บก.ยังเก็บรวบรวมวิญญาณของซอมบี้ไว้เพื่อเพิ่มพลังเวทให้แก่ตัวเอง และยังผนึกลงขวดเพื่อจำหน่ายให้คนมาบูชาเพื่อเพิ่มโชคลาภให้แก่ตัวเอง ตำนานเชื่อว่าซอมบี้คือกายหยาบที่ห่อหุ้มวิญญาณของพระเจ้าที่รอวันกลับคืน โดยเชื่อกันว่าคนที่ศรัทธาต่อบารอนแซเทอร์เดย์เทวดาของลัทธิวูดู ท่านจะมานำวิญญาณขึ้นสวรรค์หลังจากตายแล้ว หากลบหลู่ท่านจะต้องกลายเป็นซอมบี้และทาสตลอดไป ซอมบี้สามารถรักษาให้หายได้ด้วยการกินเกลือ ความเชื่อเรื่องซอมบี้เดินทางเข้ามาในเฮติผ่านทาสเชื้อสายแอฟริกาในช่วงค้าทาสด้วยความมุ่งหวังที่จะลดการฆ่าตัวตายของทาส คำว่าซอมบี้ถูกพบในบันทึกครั้งแรกราวปี 1819 กล่าวถึงผู้นำฝ่ายต่อต้านชาวบราซิลที่ชื่อ ซัมบี้ ดัส พามาริส ต่อมาพจนานุกรมออกซ์ฟอร์ดบัญญัติความหมายไว้ว่า เป็นคำที่มีต้นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกา โดยเทียบกับภาษาคองโก มีความหมายว่าพระเจ้าหรือเครื่องราง ซึ่งก็มีตำนานมาจากเทพเจ้าในศาสนาคองโก ซอมบี้ในตำนานคองโกเกิดจากคนตายที่ถูกอำนาจของเด็กเสกให้กลายเป็นซอมบี้ ซึ่งสามารถรักษาให้หายด้วยพลังของหมอผีที่เรียกว่าซันโกมา บางประเทศมีเรื่องราวเล่าว่าซอมบี้เกิดจากคนที่ถูกแม่มดฆ่าและสิงร่าง เพื่อนำมาใช้เป็นทาสให้แก่ตนเอง ภายหลังที่มีรถไฟเกิดขึ้น มีเรื่องเล่าว่ามีรถไฟแม่มดที่จะวิ่งปะปนไปกับรถไฟปกติ แต่จะขนซอมบี้ที่ถูกครอบงำโดยแม่มด ซึ่งจะลักพาตัวคนที่ขึ้นรถไฟในช่วงกลางคืน เพื่อนำไปใช้เป็นซอมบี้ หรือโดนทุบตีแล้วจับโยนลงรถไฟในพื้นที่ห่างไกลออกไป ต่อมาในปี 1982 เวด เดวิส นักพฤกษศาสตร์พื้นบ้านจากฮาร์วาร์ด ได้เดินทางไปที่เฮติเพื่อสำรวจความเชื่อเรื่องซอมบี้ จึงได้เสนอแนวคิดของการกำเนิดซอมบี้ว่ามาจากสารเคมีที่อันตรายกับมนุษย์2อย่าง 1 คือพิษของปลาปักกระเป้า 2 เป็นสารสกัดจากดอกลำโพงหรือไม้พันธุ์เดียวกัน โดยบก.หรือหมอผีของเฮติจะใช้สารเคมีทั้งสองในการกดหลอนประสาทเพื่อให้เหยื่อทำตามคำสั่งของตัวเองเหมือนเป็นซอมบี้ แต่แนวคิดของเดวิสถูกวิจารณ์ว่าไม่ถูกต้อง เพราะจากการศึกษาในเวลาต่อมาสารพิษทั้งสองนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดอาการเหมือนตายแบบซอมบี้ เพียงแต่ทำให้เกิดอาการชาและอัมพาตตามส่วนต่างๆของร่างกาย อาการรุนแรงคือหมดสติและเสียชีวิต แนวคิดนี้จึงถูกปัดตกไป แต่ก็มีเกมที่นำแนวคิดนี้ไปใช้คือ Resident Evil โดยการนำสารสกัดจากดอกไม้มาสร้างเป็นไวรัสแทน ตำนานซอมบี้ภายในเกมขอยกไปพูดในรายการขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา BA Start รายการแยกของ Star-Lord ครับ กลับมาที่เรื่องหนัง จากการเปิดเผยของโรเมโรในเวลาต่อมา ในหนังเรื่อง Night of the Living Dead ไม่ได้มีการใช้คำว่าซอมบี้เลย สัตว์ประหลาดในเรื่องก็ไม่ใช่ซอมบี้ คำว่าซอมบี้ถูกใช้ในหนังภาคต่อเรื่อง Dawn of the Dead ในปี 1978 ถ้างั้นสัตว์ประหลาดจากภาคแรกเป็นตัวอะไร มันคือผีกูล มาจากภาษาอาหรับ คำว่ากูล แปลว่าหยุด บางครั้งจะใช้หมายถึงคนตะกะด้วย ผีกูลมักอาศัยอยู่ในสุสานหรือบ้านร้าง ถ้าเป็นเพศชายเรียกกูล เพศหญิงเรียกกูลา ส่วนมากมักพบเป็นเพศหญิง จึงเรียกว่าอัมกูลา หรือ Mother Ghoul มักจะหลอกล่อผู้ชายเคราะห์ร้ายเข้าไปในบ้านร้างแล้วจับกิน บ้างก็ว่ากูลเป็นปีศาจที่เปลี่ยนร่างได้ โดยมักจะอยู่ในร่างของสัตว์ เช่น ไฮยีน่า ชอบลวงคนเข้าไปในที่รกร้างแล้วฆ่ากิน เหยื่อของมันมักจะเป็นเด็ก นอกจากนี้มันยังชอบดื่มเลือด ขโมยเงิน กินซากศพ แถมยังเปลี่ยนโฉมตัวเองเป็นรูปร่างของเหยื่อคนล่าสุดที่มันเขมือบเข้าไปได้ด้วย ตำนานของผีกูลต่อมาก็แพร่หลายเข้าไปในโซนยุโรปและฝั่งตะวันออกกลาง ฝั่งตะวันออกกลางก็นำไปปรับเป็นยินตามความเชื่อของอิสลาม ผีกูลบ้านเราอาจจะไม่เป็นที่รู้จักนัก เพราะมีผีอื่นๆหลายแบบรออยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่เคยอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์จะต้องร้องอ๋อ เพราะเป็นผีที่อาศัยอยู่ในบ้านใต้หลังคาของตระกูลวีสลีย์ที่จินนี่ชอบไปเล่นด้วยอยู่บ่อยๆ ผีกูลได้รับความนิยมในญี่ปุ่นเช่นกัน โดยมีการสร้างเกม Ghosts and Ghouls และปรากฏตัวในเกม Castlevania อีกด้วย ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะเริ่มสงสัยว่าซอมบี้กับกูลแตกต่างกันอย่างไร ง่ายที่สุดที่พอจะจำแนกได้ก็คือซอมบี้จะมีพื้นฐานจากศพคนตายที่กลับมามีชีวิต แต่กูลเป็นปีศาจโดยตรง จะมีซีรีส์สั้นๆของอินเดียที่เอาตำนานของกูลมาใช้ ฉายใน Netflix ชื่อกูล ลองไปหาดูได้ สตาร์ลอร์ดชอบเรื่องนี้มาก จะเห็นได้ว่าซอมบี้ตามตำนานดั้งเดิมกับซอมบี้ในหนังมีความแตกต่างกันอย่างมาก เราลองมาดูวิวัฒนาการของซอมบี้ในหนังกัน ว่าไปไกลกว่าตำนานเดิมขนาดไหน เริ่มจากในหนังยุคคลาสสิกอย่าง White Zombie หรือ Dawn of the Dead ซอมบี้ในเรื่องจะแต่งกายเป็นแบบคนเป็น แต่มีหน้าสีซีดเผือก เผือกจริงๆ แบบม่วงเลย เดินช้ายืดยาด ชนกันสเปะสปะ แต่พอยุค 90 ปลายๆ บังเกิดเกม Resident Evil และ The House of the Dead ได้วิวัฒนาการซอมบี้ขึ้นไปอีกขั้น โดยให้มีสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของไวรัส โดยมีทั้งหมาซอมบี้ ค้างคาวยักษ์ และอีกมากมาย โดยในเวอร์ชันหนัง Resident Evil ก็เพิ่มเงื่อนไขว่าถ้าถูกกัดจะกลายเป็นซอมบี้ตามไปด้วย ต่อมาในยุค 2000 มีหนังเรื่อง 28 Days Later เรื่องนี้ได้ให้ซอมบี้วิ่งไวขึ้น และจับกลุ่มกันเป็นก้อน เพื่อเพิ่มเงื่อนไขในการเอาตัวรอดของกลุ่มพระเอก ต่อมาซอมบี้เริ่มไวต่อเสียง ในหนัง Zombieland เป็นคีย์สำคัญที่ทำให้ตัวละครตกที่นั่งลำบากในหลายๆฉาก ถึงแม้พระเอกจะขับรถกันครึ่งเรื่องก็ตาม อันนี้ถึงกับต้องอุทานว่าคิดได้ยังไงในทางเหี้ย ซอมบี้ไม่กินคนป่วย จากเรื่อง World War Z ถือว่าเป็นจุดอ่อนของซอมบี้ที่จะอดครองโลกเพียงเพราะมนุษย์เป็นหวัดซะอย่างนั้น ซอมบี้ที่หายได้ด้วยความรัก ใน Warm Bodies เอาจริงๆ ซอมบี้ในเรื่องเป็นการเปรียบเปรยพวกฮิปสเตอร์แบบ loser ที่พอได้เอาชนะใจตัวเองก็กลับไปมองโลกแบบคนปกติได้ คอนเซปต์น่าสนใจ เพราะหนังหลายเรื่องไม่ค่อยมอบตอนจบให้เหล่าซอมบี้ที่น่าสงสารเหล่านี้เท่าไหร่ นอกจากถูกฆ่าให้ตายอย่างไร้มนุษยธรรม ซอมบี้ที่ตาบอดตอนกลางคืน แต่ไวต่อเสียงใน Train to Busan และหนังซอมบี้ยุคใหม่หลายเรื่อง ไม่เห็นเหตุผลอะไรจากการออกแบบซอมบี้แบบนี้เลย นอกจากวางเงื่อนไขให้ตัวละครมันได้โชว์ของ ซึ่งมันก็สนุกนะ แต่ก็หาเหตุผลให้เชื่อไม่ได้อยู่ดี จะเห็นว่าซอมบี้มีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นในหนังแต่ละเรื่อง ก็เพื่อเพิ่มความสนุกและแพรวพราวของลูกเล่นในการดำเนินเรื่อง แต่กลับยิ่งสร้างข้อสงสัยให้แก่สตาร์ลอร์ดที่มีต่อซอมบี้ในหนัง จริงอยู่ที่หนังดูเพื่อความบันเทิง แต่ในเมื่อเราคิดตามหนังไม่ทัน เราก็จะเริ่มหมดสนุกกับการดูหนัง ลองมาดูข้อสงสัยเหล่านี้กัน ถ้าใครมีคำตอบให้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับสตาร์ลอร์ดได้ทุกเวลาครับ 1. ซอมบี้ต้องกินสมองคนจริงหรือ จากการวิเคราะห์ตำนานดั้งเดิม ก็ไม่ได้มีระบุไว้ว่าซอมบี้ต้องกินมนุษย์หรือสมอง แล้วซอมบี้สามารถกินอย่างอื่นได้ไหม เช่น ปลา เนื้อสัตว์อื่น ผัก ผลไม้ ถ้ากินได้มนุษย์คงจะได้ไม่ต้องลำบากเท่าไหร่ เอาจริงๆก็อยากเห็นซอมบี้เป็นวีแกนในหนังเหมือนกันนะ 2. ทำไมต้องยิงซอมบี้ที่หัว จริงอยู่ที่สมองเป็นส่วนสั่งการสำคัญของร่างกาย แต่ถ้าเรายิงแขนหรือขาหรือลำตัว มันก็น่าจะตายอีกรอบได้ แต่ดันไม่ตาย แล้วอีกอย่างเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเรายิงสมองมาแล้ว มันจะไม่ตื่นขึ้นมาใหม่อีกแบบพะงาบพะงาบ 3. ถ้าซอมบี้ไม่ได้กินอะไรเลย มันจะตายอีกรอบไหม สมมุติว่ามนุษย์ตายหมดโลกแล้วเหลือแต่ซอมบี้ แบบนี้ก็ไม่มีสมองให้มันกินนะสิ แล้วมันจะอดตายไหม หนังบางเรื่องผ่านมาเป็น10 ปี แต่ซอมบี้ก็ยังไม่ยักกะอดตาย แถมยังเพิ่มจำนวนมากกว่าเดิมอีก 4. ซอมบี้กินพวกเดียวกันได้ไหม ก็สืบเนื่องมาจากคำถามก่อนหน้า ถ้ามนุษย์ตายหมดโลก มันจะกินพวกเดียวกันเพื่อความอยู่รอดไหม แต่มองย้อนกลับไป มนุษย์ก็ไม่กินกันเองอยู่ดี ยกเว้นว่าถ้าไม่โรคจิตจริงๆ แต่มันเคยมีนะ คนที่ป้อนนักเก็ตไก่ให้ไก่กิน แล้วไก่มันกินว่ะ แปลว่าไก่กินพวกเดียวกันได้หรือเปล่า แบบนี้ถ้าซอมบี้ลองเอาสมองซอมบี้มาปิ้งกันกินเองบ้าง อาจจะแก้ปัญหาอาหารขาดแคลนได้หรือเปล่า หรืออาจจะต้องกลับไปกินผักกินหญ้าแบบข้อหนึ่ง 5. ทำไมมนุษย์บางคนโดนซอมบี้กินแล้วไม่กลับมาเกิดเป็นซอมบี้อีก ซอมบี้ก็คือมนุษย์ที่ตายแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่มันมีหนังบางเรื่องที่มนุษย์โดนซอมบี้กินตาย แต่ไม่ยักจะกลับมามีชีวิตใหม่เป็นซอมบี้มาทักทายพระเอกบ้าง คือตายแล้วตายรับ แย่จัง 6. ทำไมซอมบี้ถึงต้องไวต่อเสียงได้อย่างเดียว ในเมื่อมันสามารถได้กลิ่นเลือดสดเนื้อสดได้ ทีมนุษย์ยังไวต่อกลิ่น ได้กลิ่นเนื้อสดเนื้อย่างแล้วหอมได้เลย แต่ทำไมซอมบี้ถึงไม่ได้กลิ่น ถ้าซอมบี้ไวต่อเสียงได้อย่างเดียว มันจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นมนุษย์ ในเมื่อซอมบี้ตัวอื่นๆก็ส่งเสียงแห่แห่ตลอด มันก็น่าจะวิ่งไปจ้าเอ๋ซอมบี้ตัวอื่นได้เหมือนกันนี่นา 7. คนพิการที่กลายเป็นซอมบี้จะหายพิการไหม อันนี้น่าสนใจนะ เช่น คนที่หูหนวก พอเป็นซอมบี้แล้วจะยังไวต่อเสียงเหมือนตัวอื่นไหม หรือพะงาบพะงาบไปตามหมู่ คนที่ตาบอดคงไม่สงสัย เพราะซอมบี้ไม่ต้องใช้ตามองอยู่แล้ว แงะ 8. ทำไมพอเป็นซอมบี้แล้ววิ่งไวขึ้น เล่นยิมนาสติกต่อตัวได้ ทั้งๆที่บางคนก่อนตายแค่กระโดดตบยังไม่ได้ด้วยซ้ำ ในหนังซอมบี้แลนด์ภาคแรกบอกว่าพวกวิ่งช้ามักตกเป็นเหยื่อก่อน แต่หนังทั้งเรื่องไม่มีซอมบี้อ้วนเหมือนหมูเลย มีแต่ผอมๆวิ่งไวเหมือนยูเซนโบลต์แถมยังต่อตัวเป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้อีกต่างหาก แบบนี้คนอ้วนๆแบบสตาร์ลอร์ดก็ขอเป็นซอมบี้บ้างดีกว่า ถ้ามันจะช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นได้บ้าง เอาล่ะก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ สรุปเลยละกัน ซอมบี้ก็เป็นตัวละครคลาสสิกที่วัดทักษะของทีมผู้สร้างได้เลยว่าจะทำอะไรกับมันได้บ้าง จะสร้างเงื่อนไขได้ขนาดไหน ตรรกะของมนุษย์ที่ต้องเอาตัวรอดจะดีหรือป่วย ถึงยังไงสตาร์ลอร์ดก็ยังจะอยากดูหนังซอมบี้ทุกเรื่องที่เขาทำออกมาอยู่ดี ติดตามรายการ The Spin-Off ได้ทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast Anchor และแอป Podcast ชั้นนำที่รองรับระบบ RSS Feed พบกันทุกวันพฤหัสเว้นวันพฤหัสสลับกับรายการ The Opening Credits พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ที่ Twitter @starlord4k @theopeningcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ